สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม มาผูกคุณยายออมทรัพย์มาแล้ว ได้ยินเสียงช้างร้อง เป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม คุณยายออมทรัพย์ของเราเป็นอะไรเนาะวันนี้เนาะ โอ้ เล่นใหญ่เลยคุณยาย ไม่ได้ออกมาข้างนอกนานนะครับผม ดูครับ แน่แฮ่แฮ่พอได้ลูกพอได้ลูก ดูครับผมนี่ครับผมเป็นการปลดปล่อยของน้องช้างนะครับผมนานๆเราจะเอาออกมา ข้างนอกให้น้องช้างของเราเนี่ยไปปลดปล่อยนะครับผม แกก็จะเล่นอย่างนี้แหละครับผม เล่น ยายออมทรัพย์ของเรา แม่อย่าแลนมาหาพออะไรแม่ตกใจได้ ช้างเล่นลักษณะนี้ไม่ควรเข้าใกล้นะครับผมช้างเล่นลักษณะนี้ไม่ควรเข้าใกล้นะครับผม อาจเกิดอันตรายแน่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  พอได้ลูกพอได้ลูก พอได้นี่พอได้นี่ พอได้นี่ เอ๊ะ เฮ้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  ดู <laughs> กวนโอ้ยมากนะครับผม ถ้าช้างเล่นลักษณะนี้เราต้องอยู่ห่างๆนะครับผมไม่สนับสนุนให้เข้าใกล้นะครับผมเพราะว่าช้างกำลังเหมือนกำลังเล่นนะครับผมอาจจะ เล่นแรงเล่นไม่ได้เล่นนานอาจจะเล่นแรงนะครับผม ดูครับดูครับกวนโอ้ยนะครับผมคุณยายออมทรัพย์นี่เวลาเล่นนี่กวนโอ้ยมากเลยนะครับผม ชอบมาทำใส่คนใกล้ๆเนี่ยครับกวนโอ้ยดูนะครับผม เตะนะครับผมเอ้ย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  เอา โอ้โหสุดยอดครับวันนี้ เต็มที่เลยนะครับผมเต็มที่เลยยาย อย่าหลุดก็พอ <laughs> ไม่ได้ใส่ปลอกขาด้วยนะครับผมวันนี้โอ้วิ่งไล่นกครับวิ่งไล่นกเอ้ยวิ่งไล่นกครับวิ่งไล่นก โอ้นกเอี้ยงบินหนีนะครับผมนกเอี้ยงบินหนีเลย โอ้คุณยายออมทรัพย์วันนี้เต็มที่มากครับผมคุณยายทองคำไม่เล่นนะครับผมเมื่อเช้านี้ ดูครับผมมากวนแต่คนนี่แหละครับผม เออ พอได้ลูกพอได้ลูก สุดยอดมากครับผมคุณยายเล่นได้สะใจมากนะครับผม นี่นะครับผมเป็นการปลดปล่อยของยายนะครับผม เราต้องมีโซ่ผูกนะครับผมไม่กล้าเอามาผูกปล่อยไม่มีโซ่นะครับผมถ้าปล่อยไม่มีโซ่นี่หนีเข้าป่ามันแล้วครับป่านนี้เวลาเขาเล่นเขาจะไม่เชื่อฟังนะครับผมดีที่เราผูกโซ่เราก็เขาเล่นอิ่มแล้วเขาก็จะเดินกินหญ้าธรรมดานะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ให้เขาเล่นไปก่อนเนาะครับผมเป็นการปลดปล่อยนะครับผมเป็นการปลดปล่อยนะครับน้องช้างครับ ดู <laughs> เต็มที่เลยครับผม เราก็เอาโซ่มาผูกเราก็มั่นใจนะครับผมว่าโซ่ของเราเอาอยู่เนาะโซ่ของเราถ้าโซ่เล็กผมก็ไม่กล้านะครับผมแต่เราโซ่เราก็3 หุ่นกว่านะครับผมค่อนเอาอยู่นะครับผมมั่นใจเอาอยู่สเกิลเราก็ใช้ตัวใหญ่นะครับผม ดูครับดูครับดูครับโอ้โห โอ้โหยาย สุดยอดเลยนะครับผม นี่เรายืนอยู่นี่จุดที่โซ่สุดนะครับผมเราไม่เข้าไป ในรัศมีของเซลล์เขานะครับผม นี่นะครับผม ถ้าไปแก้ตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับผมถ้าแก้ตอนนี้นี่ไม่ให้จับเลยนะครับผม ถ้าเขาไม่เล่นจนอิ่มแล้วเขาจะไม่ให้เราจับเลยนะครับผม นี่นะครับผมมันเป็นการถ้าไม่มีโซ่ไม่มีตะขอนี่ เขาจับไม่ได้นะครับผมถ้าเรามีโซ่เราก็ปล่อยให้เขาเล่นไปเล่นไปจนอิ่มนะครับผมเล่นอิ่มแล้วเขาก็จะพอนะครับผม พอแล้วเราก็เข้าจับได้นะครับผมแต่ลักษณะนี้ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับผมเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่า ก็เหมือน ก็ช้างกำลังคุ้มคลั่งนะครับผมเป็นการปลดปล่อยของแกอย่าไปเล่นใกล้ขนายเด้อขนายหักนะครับผมอย่าเอาโซ่ไปเล่นน้ำขนายแม่ นี่นะครับผม โอ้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  นี่นะครับผมโอ้มันมากครับผมมันมากเลยครับผมคุณยายออมทรัพย์วันนี้คุณยายทองคำไม่ออกไม่เล่นแรงนะครับผม โอ้โซ่ติดหูครับโซ่ติดหู นี่ครับผมไม่ทำอะไรหรอกครับวิ่งไปวิ่งมาเป็นการเหมือนกันเป็นการปลดปล่อยนะครับผมเป็นการปลดปล่อยนะครับผมนานๆได้ออกมาแกมาวิ่งแกก็จะไม่ค่อยสนใจกินหญ้าหรอกครับเล่นนะครับผมชอบเล่น ก็เหมือนได้ระบายนะครับผมจะเอาไปโซ่ไปเกี่ยวขนายนะครับผมเดี๋ยวขนายหักเด้อยายเอ้ย ดูครับ กวนโอ้ยนะครับผม ยายออมทรัพย์นี่เป็นช้างที่กวนโอ้ยมากนะครับผมเวลาเล่นนี่จะชอบเดินมาหาคนแล้วทำใส่คนนะครับผมทำขู่เฉยๆนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ เดี๋ยวก็วิ่งมาหาคนอีกนะครับผม แหมสุดยอดจริงๆยาย นี่นะครับผมน้องช้างของเรา ถ้าได้ปลดปล่อยบ้างอารมณ์ของแกก็จะ สบายนะครับผมเล่นเล่นแล้วทีนี้ไปยืนซึมนะครับผมเหนื่อยเหนื่อยเหมือนคนนี่แหละครับผมเวลาเล่นเสร็จแล้วเราไปยืนกินหญ้าเนี่ยยืนซึมเลยนะครับผม ก็เหมือนคนเหนื่อยนะครับผมแต่นี่ก็ดีนะครับผมนานๆได้เอามาปล่อย ดูครับผมวิ่งแต่มาหาคนนี่แหละวิ่งมากวนคนนะครับผม ดูนะครับผมดูขาหลังนะครับผมดูขาหลังนะครับผมเนี่ยทำใส่คนนะครับเนี่ยไอ้ยานี่ครับผม มันมากมันมาก ไอ้ยาไอ้ยา คุ้มคลั่งใหญ่แล้วครับคุณยายออมทรัพย์ของเราเล่นไม่ดูไวเลยนะครับผมดูเล่นโซ่ครับเล่นโซ่ โอ้ยอย่าว่าขนายหายเด้อครับเด้อหาบ่พอเด้อครับผม ในป่าขนาดนี้ นี่ครับผม คลั่งใหญ่เลยนะครับผมคลั่งใหญ่เลย ไม่มีอะไรเล่นครับเล่นเล่นโซ่กันครับถ้ามีต้นไม้ก็จะเล่นต้นไม้นะครับผมแต่นี่ไม่มีต้นไม้ ก็ เดินยกโซ่ไปมาอย่างนี้นะครับผมดูโอ้ย ผมเสียวเหลือเกินนะครับผมเสียวว่าขนายจะหักนะครับวันนี้ถ้าเอาโซ่ไปเกี่ยวกับขนายแล้วดึงนี่หักแน่นอนครับผมไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมเนาะอย่าหักเด้อยายเล่นเฉยๆ ไม่ได้ใส่ปลอกด้วยนะครับผมวันนี้ก็ปล่อยให้คุณยายเล่นเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแกก็เหนื่อยแล้วครับผมช้าง นี่ครับผม เล่นไปเล่นมาก็เหมือนคนละครับเล่นเล่นเล่นจนพอเราต้องปล่อยเขาเล่นจนพอนะครับผมถึงจะ เข้าไปแก้ไปอะไรได้นะครับผมแต่ถ้าเล่นลักษณะนี้ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับผม นี่นะครับผมแกก็จะเล่นของแกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก็โซ่พันกันครับเดี๋ยวก็โซ่พันกันเดี๋ยวก็โซ่เหลือสั้น ไม่มีอะไรเล่นดึงโซ่เล่นอย่างนั้นแหละครับผม นี่นะครับผมคุณยาย เอ้ยขนายได้นั่นขนาย ดูสิครับว่าจะเหนื่อยนานไหม จะเหนื่อยไหมจะเหนื่อยไหม ป่าราบหมดนะครับผมวันนี้ป่าราบแน่นอน นี่ครับ คุณยาย ของเรา สุดจัดมากครับวันนี้สุดจัดมากเลย สุดจัดประหลัดบอกครับดูครับโอ้โหมีเล่นฮุลาฮุปโอ้โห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 สุดยอด เต็มที่เลยคุณยายเต็มที่เลย วันนี้ให้แกเล่น1วันนะครับผม ดูครับดูครับดูทำหน้ากวนโอ้ยมากนะครับผมคุณยายอมซับนี่เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาโซ่พันสั้นมาครับ